สวัสดีครับ ผม LITTAN เดี๋ยววันนี้วิดีโอนี้เดี๋ยวผมไปตีกับบอส แจวเรือเหรอ <laughs> เรียกไม่ถูกอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนตกก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมอัดวิดีโอในช่วงหน้าฝนนะ แล้วก็ดันในเกมมันดันฝนตกด้วย เฮ้ย ไม่ไหว <laughs> ผมเป็นพวกแพ้อากาศพวกนี้เนี่ย โดนอากาศเย็นไม่ค่อยได้ ไอเจ็บคอ ตรงนี้ทางซ้ายมีไหม ชึบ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 โอเค ตรงนี้ กระโดดขึ้นไปเลย โผล่ไหนเนี่ย ตรงนั้นมี ไอ้เจ้า อะไรนะ เป็น ปรู เศษเสี้ยวแห่งแสงดารา อย่าไปใช้เล่นนะครับ อันนี้เอาไปแลกของได้ เดี๋ยวผมพาไปแลกที่หลัง แต่ก่อนหน้านั้นก็ ที่จริงมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมตีกับปูก่อนแล้วกัน ผมไม่แน่ใจไงว่าตีปูเหมือนจะได้อะไรสักอย่าง ปู curse เหรอ เฮ้ย เฮ้ย curse curse ชิบหาย ถ้าใครสงสัยนะครับว่าพี่โรเจียแกโดนอะไรครับ เมื่อกี้นี่เลยครับ นั่นคือสิ่งที่พี่โรเจียแกโดน ใครยังจำจอมเวทโรเจียได้ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ สิ่งที่พี่แกโดนคือตัวนี้เลยครับ curse นี่แหละ โดน curse แล้วก็โดนอะไรนะ เป็นเหมือนกับ รากไม้เหรอ เป็นเหมือนน้ำอะ โผล่ขึ้นมาจากพื้นแล้ว แทงทะลุตัวเราอะ มา เดี๋ยวเราไป แก้แค้นกัน แก้แค้น แก้แค้นในภาษาอีสานเราต้องกินน้ำ ดื่มน้ำนะครับ แก้แค้น ไม่เกี่ยว <laughs> โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่ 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 รอบนี้จะไม่ ติด curse หรอก ไม่แน่ใจมัน drop อะไร ก็ drop ไข่ปูเหมือนเดิมฮะ ปูน้อยก็ไม่ได้ drop อะไร เอ๊ะ แปลกแค่แถวนี้ไว้ทำไมว่า ก็ drop ไข่ปู แปลกๆแค่แถวนี้ แต่มันมีตัวนี้แหละ curse นี่แหละอยู่ อ่ะ ช่างมัน เดี๋ยวเราไปตีกับบอสดีกว่า โห <laughs> เมื่อกี้ขนาดไม่ใช่บอสผมโดนปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย โอเค ตรงนี้มี อะไรนะ <laughs> ลิ่มมะลิกา อ่ะ อยู่นั่นไง ตาอสูร วูบไหว มาแล้ว เดี๋ยวต้องเรียกไอ้นี่ อ่ะ ไปไหนวะ โห ไกลเกิน หินแร่3ครับ <laughs> เก็บของเฉยเลย โอที่หน้า โอเค ไหนอะ โอเค เรียกมาได้ เรียกมาได้ ตายหนึ่งตัว นั่นแน่ นั่นแน่ ยังไงเนี่ยฮะ บางตัวที่มันติดสตันอย่างนี้นะครับ มันจะ เอ้ย อะไรล่ะ โอเค มันแค่ติดสตัน มันไม่มีท่าโจมตีถึงตายอะ อุ้ยอุ้ย น้ำ น้ำ ดีนะมันไม่ติดเคิร์ดเนี่ย ไอ้นี่ต้องถอยให้ไกลๆ โอเค จะสังเกตเห็นว่าโครงกระดูกผมมันตายแล้วตายอีก เกิด <laughs> ขึ้นมาใหม่ เอ๊ะ ดีเหมือนกันนะเนี่ยโครงกระดูกผมเนี่ย ได้รากมรณามา กับ เฮ้ย ธุลีโครงกระดูกโจรภูเขา จะคล้ายๆกับไอ้ธุลีไอ้นี่ของผมนะ แต่ว่ามันนี้มันจะเป็นตัวเดียวไง ตัวเดียวแล้วเป็น โครงกระดูกโจรภูเขา มันจะใช้ดาบอะติดเคิร์ดมั้ง ไม่ใช่ติดบีดดิ้งมั้ง ถ้าจำไม่ผิด น่าใช้เหมือนกัน โอเค ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เดี๋ยวผมวิ่งต่อ วิ่งต่อ วิ่งต่อ ไม่จบวิดีโอกับบอสแค่ตัวนี้หรอก ผมต้องไปตีกันกับไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวแวะสุสานก่อน ชึบ โอเค ได้ของไอ้ปอยักษ์มา อู้ ขอแทงเลือดหน่อย อย่าเกิด อย่าเพิ่งเกิด โอเค ตายไป โอเค โอเค ผมต้องเติมเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปตีกับมอนที่โหดในระดับหนึ่ง และเป็นมอนที่จำเป็นจะต้องตีนะครับ เดี๋ยวนะผมอยู่ตรงนี้ โอเค อยู่นู่น ที่ผมไปเปิด <laughs> นั้นไว้ก่อนดีกว่ามันโหด มันโหด ไอ้นี่มันโหด ไอ้นี่มันโหด ผมขอไปเปิดพรไว้ก่อน แตะพร แตะที่พร โอเค แตะที่พรแล้วก็มีรูปภาพให้แตะด้วยครับ ภาพกำเนิดใหม่ครับ มันบอกใบ้เราแหละ <laughs> เป็นการบอกใบ้ที่ผมไม่ค่อยชอบเลย ใบ้เกินไปปะเนี่ย อ่ะ โอเค มาตรงนี้ละ ฮึบ มา โอ้โห หมุนขนาดนี้ โหดแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ผมว่าผมต้อง เอ้ย โอ้ โหดจริงๆด้วย แค้นนี้ต้องชำระครับ ถ้าเป็นภาคอีสานเขาจะเรียกว่า แค้นนี้ต้องดื่มน้ำ คันแค้นให้ดื่มน้ำเด้อ <laughs> เดี๋ยวเอามาใหม่ มาใหม่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นมุกแค้นอะไรต่างๆ <laughs> อย่าเพิ่งเล่นมุกแค้น เปี้ยงนั่นแหละ อึ๊บ โอเค ติดสักที โห เลือดเยอะจังอะ เปิดก่อนได้เปรียบ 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 โอเค <sighs> ถ้าตายแล้วเขาก็จะ drop นี่ครับ มนตรา คัมภีร์มนตราลัทธิ ศรัทธามังกร อันนี้คือศรัทธามังกรนะ ไม่ใช่ลัทธิกลืนกินมังกรนะ คนละอันกันนะ โอเค ในที่สุดก็จบสักที โอ้โห ไม่คิดว่าจะตายนะเนี่ยวิดีโอนี้เนี่ยดันตายไปต้อง2รอบ โอเคครับ เดี๋ยวไว้กันเท่านี้แล้วกันสำหรับวิดีโอนี้ วิดีโอหน้าผม พาไปไหนยังไม่รู้เลย <laughs> ยังไม่รู้เลยจะพาไปไหนดี เดี๋ยวค่อยว่ากันวิดีโอหน้า วิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย